สวัสดีจ้า เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะ กลับมา พบกับคุณครูพี่เจี๊ยบอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในห้องเรียนรู้ภาษาไทยเนาะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบก็นำเรื่องราวดีๆมาถ่ายทอดให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเพิ่มเติมในเรื่องของคำควบกล้ำนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะมีความรู้มากน้อยอย่างไรหรือจะสนุกสนานอย่างไรในเนื้อหาของคลิป อี พี เจ็ด ในวันนี้นะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ อ่าคุณครูก็ให้เด็กๆได้มาดูคำปริศนาคำทายมาตอบคำถามปริศนาคำทายเนาะปริศนาคำทายเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร กับ กับ กับเนื้อหาเรื่องคำควบกล้ำใน อี พี นี้นะคะเอามาดูข้อที่หนึ่งกัน หญิงชายได้ หญิงชายใช้ได้หากสวมใส่ที่คออ่ะ หญิงชายใช้ได้หากสวมใส่ที่คอเด็กๆว่าอะไรคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะ เฉลยมาแล้วก็คือสร้อยนั่นเองสร้อยนะคะอ่าต่อไปมาดูข้อที่สองหดหู่ซึมเศร้าเสียใจ ไม่รื่นเริงเอ๊ะคำนี้อะไรนะหดหู่ซึมเศร้าเสียใจไม่รื่นเริงคำว่าอะไรนะอ่ะเฉลยมาดีกว่านะ เฉลยมาแล้วคำว่าเศร้าเห็นไหมลูกเด็กๆสังเกตด้วยนะคำที่คุณครูให้เป็นคำตอบวันนี้อ่าต่อไปตรงข้ามกับเท็จ สิ่งที่เป็นแท้แน่นอนตรงข้ามกับเท็จนะตรงข้ามกันนะตรงข้ามไม่ใช่ คำที่เหมือนกันนะอ่ะอย่าคิดนานเลยมาดูเฉลย อ่าแล้วมาเฉลยกันว่าคำว่าจริงจริงนะลูกนะอ่ะต่อไปข้อต่อไปนะคะผลไม้ไทยกิ่งมีหนามรสชาติคล้ายฝรั่งฝรั่งนี่คือผลไม้นะลูกนะผลไม้ไทยอะไรที่มีรสชาติคล้ายฝรั่ง อ่ะคิดออกไหมคะถ้าคิดไม่ออกเฉลยดีกว่าเนาะเฉลย พุทราพุทราเป็นของโปรดของใครบ้างคะ อร่อยนะคะลูกอ่ะต่อไปชื่อนกชนิดหนึ่งรูปร่างคล้ายเหยี่ยว อู้ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนกอะไรที่คล้ายเหยี่ยวอ่า คุณครูคิดว่าคำตอบอยู่ในใจแล้วเนาะมาดูเฉลยกันเนาะ นกอินทรีนกอินทรีเนาะ ตัวใหญ่ตาโตๆด้วยนะร่างคล้ายเหยี่ยวเลยอ่ะต่อไปทะเลกว้างใหญ่แต่ไม่มีน้ำ ทะเลกว้างใหญ่กว้างใหญ่มากเลยแต่ทำไมไม่มีน้ำเขาเปรียบกับอะไรเอ่ยอ่ะมาดูเฉลยดีกว่านะอย่าคิดเลยเฉลยเฉลย เฉลยมาเลย อ่าทะเลกว้างใหญ่ไม่มีน้ำก็คือทะเลทรายอ่ะทะเลทรายนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าคำตอบจากปริศนาคำทายมีความสัมพันธ์อย่างไรกับ เรื่องเนื้อหา อี พี นี้เนาะ อ่ะทีนี้เรามาสรุปคำตอบกันก่อนนะคะว่ามีคำตอบอะไรบ้างมีคำว่าสร้อยเศร้า จริงพุทรา นกอินทรีแล้วก็ทะเลทรายนะคะ อ่ะสรุปคำตอบจากปริศนาคำทายนะคะคุณครูยังมีคำถามตอบให้เด็กๆได้ฝึกคิดฝึกทำอีกได้ใช้สมองประลองปัญญาของตัวเองนะคิดบ่อยๆก็จะเป็นคนที่เก่งนะคะลูกดูนะคำตอบที่มีคำว่าสร้อยเศร้าจริงพุทรานกอินทรีทะเลทรายมีความเกี่ยวโยงกับคำถามที่จะถามต่อไปนี้นะอ่าถามว่าคำเหล่านี้มีพยัญชนะต้นกี่ตัวเด็กๆสังเกตดูนะพยัญชนะต้นกี่ตัว อ่ะคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ อ่ะเฉลยดีกว่านะว่าเหมือนกันไหมอ่ะสองตัวพยัญชนะต้นสองตัวนะสอเสือรอเรือสอสารารอเรือจอจานรอเรือเห็นไหมลูกนี่ครูยกตัวอย่างนะไม่ยกหมดละอ่ะมาดูคำถามข้อที่สอง พยัญชนะต้นทั้งสองตัวออกเสียงพร้อมกันหรือไม่ พร้อมกันไหมคะเมื่อกี้คำว่าสร้อยเศร้าจริงพุทรานกอินทรีแล้วก็คำว่าทรายนะลูกนะอ่ะลองเฉลยกันเลยนะว่าพร้อมหรือไม่ อ่าออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกตัวที่สองไม่ออกเสียงนะออกเสียงตัวหน้าเพียงตัวเดียวนั่นเองนะ ทีนี้คำถามข้อต่อไปถามว่าพยัญชนะต้นตัวที่สองคือพยัญชนะตัวใดบ้างตัวใดล่ะ สังเกตดูในคำตอบ ไม่ยากใช่ไหมคะเห็นคำตอบอยู่ในใจแล้วก็น่าจะถูกตรงกับของคุณครูนะมาดูเฉลยนะ รอเรือเห็นไหมลูกรอเรือเนาะอ่าทีนี้เรามาสรุปว่า คำตอบเมื่อกี้รอเรือมีคำว่าสร้อยเศร้าจริงอ๋อสร้อยเศร้าจริงออกเสียงอย่างไรคำว่าสร้อยเศร้าจริงออกเสียงอย่างไรออกเสียงอย่างไรคะ อ่า ออกเสียงถูกไหม อ่ะมาดูคำตอบอ่าออกเสียงเป็นพยัญชนะต้น ไม่ออกเสียงรอเรือเห็นไหมคะ ออกเสียงเป็นพยัญชนะต้นไม่ออกเสียงรอเรือนะก็คือสร้อยไม่ใช่สะร่อยเศร้าไม่ใช่สะเร่านะจริงไม่ใช่จะริงนะลูกนะอ่ะทีนี้คำถามต่อไปคำว่าพุทราอินทรีย์ ทะเลทรายออกเสียงอย่างไร พุทราอินทรีย์ทะเลทรายออกเสียงอย่างไรอ่ะมาดู คำตอบที่ชัดเจนถูกต้องนะ อ่าออกเสียงเฉพาะตัวทอทหารที่ควบรอเรือเป็นซอโซ่นะอ่าก็คือทอรอเป็นซอโซ่นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อ่ะทีนี้มาสรุปกันอีกนิดหนึ่งสรุปอีกนิดหนึ่งจากความรู้ที่เราได้ศึกษาในเรื่องของอ่าเรื่องสั้นก็ดีบทร้อยกรองคำควบกล้ำไม่แท้ก็ดีที่คุณครูถ่ายทอดให้เด็กๆได้ รู้กันนะสรุปว่าคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวซึ่งพยัญชนะต้นตัวที่สองคือรอเรือเมื่อผสมกับสระตัวเดียวกันจะออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเท่านั้นนะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะไม่ออกเสียงรอเรือและถ้าพยัญชนะต้นตัวนั้นเป็นทอทหารควบด้วยรอเรือก็จะออกเสียงเป็นซอโซนะลูกนะทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ อ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่มาให้ชวนคิดกันนะอ่า อ่านบ่อยทำบ่อยก็จะเก่งขึ้นชำนาญขึ้นนะเดี๋ยวเราก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นในเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้นะคะลูกนะเอามาอ่านเรื่องมัตซีนะมัตซีให้ความรู้อะไรบ้างอ่านพร้อมกันเลยเนาะมัตซีเป็นลูกสาวมโนรากรอดมัตซีไม่มีแม่เพราะแม่มัตซีตายตั้งแต่มัตซีอายุสามขวบมัตซีจึงเป็นเด็กพูดน้อยเคร่งขรึมจะพูดสิ่งใดก็ต้องไตร่ตรองก่อนเสมอ เวลาว่างมัตซีชอบนั่งเล่นใต้ต้นนนทรีริมสระน้ำหลังบ้านพ่อหาเลี้ยงครอบครัวด้วยการรำมโนราเมื่อพ่อไปรำมโนราแต่ละครั้งมัตซีจะเป็นคนตีกรับ ก่อนออกไปรำหน้าเวทีพ่อจะแต่งชุดมโนราและสวมเสื้อดูสวยงามมากเซิร์ชนะคะอ่า คำสำคัญในเรื่องมัตซีเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคำสำคัญอะไรบ้างที่เชื่อมโยงกันนะ มาแล้วจากเรื่องสั้นคำใดบ้างที่เป็นคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้อ่ะเรามาแยกประเภทนะคะลูกอ่ะคำควบกล้ำไม่แท้คำควบกล้ำแท้อ่ะเรามาดูคำควบกล้ำแท้ก่อนนะคะได้แก่คำว่ากรอดเพราะเคร่งขรึมไตร่ตรองครอบครัวครั้งกรัด นะคะเห็นไหมคะออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าและตัวควบพร้อมกันเรียกว่าคำควบกล้ำแท้อ่ะคำควบกล้ำไม่แท้ได้แก่คำว่าอะไรบ้างมัดซี นนซี สะแล้วก็เซิร์ดเห็นไหมลูกคำเหล่านี้ออกเสียงตัวทอรอเป็นซอโซ่และออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียวเรียกว่าคำควบกล้ำไม่แท้นะจ๊ะเด็กๆอ่ะเฟรมต่อไปมีอีกไหม อีกหนึ่งเรื่องนะที่มาเสริมความรู้เด็กๆจะได้มีประสบการณ์ในการเรียนคำควบกล้ำมากขึ้นนะอ่ะเรื่องชีวิตพอเพียง จะมีความรู้อย่างไรจะสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะมาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะชีวิตพอเพียงอ่ะครอบครัวของอินทรีประกอบด้วยพ่อแม่อินทรีและน้องน้องอีกสองคนคือซับและทรายพวกเขาอาศัยอยู่ใกล้เชิงเขาซึ่งมีธารน้ำเล็กๆไหลผ่านอินทรีและน้องๆโปรดปรานการจับปลาในลำธารนั้นยิ่งนัก เขาจะนำปลาตัวเล็กไปปล่อยในสระน้ำหลังกระท่อมซึ่งมีบัวหลากสีบานสะพรั่งส่วนปลาตัวใหญ่จะนำไปให้แม่ปรุงเป็นอาหารอาหารทุกมื้อมักจะมีน้ำพริกอยู่ด้วยเสมอเพราะเป็นของโปรดของพ่อนะคะนี่คือผู้เขียนก็คือนฤพรรุจิเลขนะลูกนะอันนี้เราก็ได้ความรู้จากท่านท่านท่านนี้นะคะลูกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้นี้นะเราจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้และไม่แท้นะอ่ะมาดูกันสรุปกันอ่ะสรุปกันอย่างไรสรุปว่า ในเฟรมนี้เฟรมนี้จะมีพยัญชนะต้นตัวสีแดงเพิ่มขึ้นมาพยัญชนะต้นหรือว่าคำที่มีพยัญชนะสีแดงก็คือคำควบกล้ำแท้และไม่แท้นะคะจากเรื่องชีวิตพอเพียงเรามาดูกันนะว่ามีคำอะไรบ้างนะคำแรกคือครอบครัวแล้วก็อินทรีย์ประกอบเป็นไม่มีคำว่าประแล้วก็อินทรีย์นะคะซับ ทรายใกล้ แล้วก็อินทรีย์แล้วก็โปรดปรานปลาแล้วก็ปลาปล่อยสะกระกระท่อมเหมือนไม่ลูกกรออักระควบกล้ำแท้เนาะสะพรั่งปลาปรุงแล้วก็พริกแล้วก็เพราะแล้วก็โปรดอ่าเห็นไหมลูกคุณครูแยกให้เด็กๆได้สังเกตชัดเจนยิ่งขึ้นว่าคำพยัญชนะควบกล้ำแท้และไม่แท้มีคำอะไรบ้างจากเรื่องชีวิตพอเพียงนะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะได้รับความสนุกสนานจากเรื่องสั้น เป็นยังไงสนุกไหมคะอ่าคุณครูว่าได้รับความรู้นะเด็กๆว่าได้รับความรู้ไหมความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเด็กๆเองว่าเด็กๆอยากเรียนมากน้อยแค่ไหนถ้าเด็กๆขี้เกียจเรียนก็จะไม่ได้รับความรู้แต่ถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนก็จะเป็นคนเก่งนะคะคนเก่งคนฉลาดนะสามารถนำไปถ่ายทอดและใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องนะอ่ะสำหรับคลิป อี พี นี้ก่อนจะจบก็มีการบ้านในหนังสือให้ทำด้วยกันสองหน้านะลูกนะห้าสิบสามแล้วก็ห้าสิบสี่นะทำให้เรียบร้อยแล้วก็ไปเล่นได้เนาะก็ยังอยู่ในช่วงโควิดอันนี้ก็ยังต้องดูแลตัวเองดูแลดูแลทุกคนนะคะทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองกันหมดนะไม่ว่าคุณครูและก็นักเรียนนะคะสำหรับคลิป อี พี นี้ในเรื่องหน่วยการเรียนรู้คำควบกล้ำรอรอวก็คงจะจบเนื้อเรื่องแล้วนะคะสำหรับคลิปต่อไปก็จะนำเสนอในหน่วยการเรียนรู้ใหม่จะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามกับห้องเรียนภาษาไทยของครูพี่เจี๊ยบต่อกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะขอให้นักเรียนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะบ๊ายบาย